คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อส่งแรงใจให้กับนักแสดงเรื่องทรายสีเพลิงที่กำลังจะเดินทางไปถ่ายทำละครกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยสายการบินไทย ซึ่งงานนี้มีแฟนคลับตามไปให้กำลังใจกันที่สนามบินอย่างล้นหลามโดยเฉพาะแฟนคลับของ Poh Natthawut แอะ ซึ่งล้นหลามถึง2 คน
มายืนแบบว่ายืนถือป้ายแบบว่า
ไม่มีป้ายอ่ะ
ยืนแล้วทำเหมือนเป็นแฟนคลับปลื้มแบบเจมส์จิเวลาเจมส์จิมาแฟนคลับเยอะไงเฮ้ยน้องมานี่ก่อนไป
เขาเห็นนะเขาช่วย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ นี่รูปยังขอถ่ายเลย พี่ได้ดูเหมือนมีแฟนคลับเยอะๆ
จนต้องไปอ้อนวอนคนแถวนั้นมาแอบยืนรุมล้อมเป็นแฟนคลับ เธอพ่อคุณ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในวันนี้ Poh Natthawut ดูจะรันทดหดหู่ในเรื่องปริมาณแฟนคลับที่ตามมาส่งแต่เมื่อระยะเวลาผ่านพ้นไปภายในสนามบินเริ่มมีผู้คนเดินทางมาเช็คอินมากขึ้น คนที่ดูจะได้รับความสนใจมากที่สุดก็กลับกลายเป็นณัฐวุฒินี้เอง
ช่วยไปถ่ายผมทางนู้นหน่อยได้ไหมฮะมันย้อนแสงครับ ดูดีขึ้นไหมฮะ แสงเสริงดีขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวครับน้องเปลี่ยนแอปนี้ก่อนครับเดี๋ยวพี่ไม่หลอก
จริงเหรอ
นี่ครับกดครับไปที่นี่ครับ
อ๋อได้
นี่1 2 1 2ครับไปที่กล้องก่อน โจ๊ะเสร็จปุ๊บ นี่ไปงี้ปั๊บว้าวนี่ แหม ตอนนี้ดาราเขากำลังนิยมใช้
เออเออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
1 2 3ผิวสวยเลยไหม
ใช่
พี่ต้องทำทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย แอปนี้พี่ใช้แล้วพี่หล่อพี่ชอบ
แอะปอคะประกาศมาเลยค่ะว่าแอปไหนที่โปรดปรานแฟนคลับจะได้โหลดรอเอาไว้เลยอะค่ะคุณ คุณผู้ชมค่ะการเดินทางไปถ่ายทำทรายสีเพลิงเป็นระยะเวลาทั้งหมด10 วันอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาให้กับชาคริตแย้มนามเพราะมีทั้งคุณแม่และภรรยาอย่างวุ้นเส้นร่วมเดินทางไปด้วย แต่สำหรับ Poh Natthawut ที่ต้องเดินทางไปตัวคนเดียวงานนี้ต้องห่างไกลจากภรรยาและลูกคนละซีกโลก ทำให้ปอไม่อาจจะระงับใจไม่ให้คิดถึงลูกและภรรยาได้
เออ 10 วันอะเฮ้ย Amazing มากเมื่อคืนอยู่ๆครูคาน ครูมานอนอยู่ใกล้ตรงนี้เลยตรงจักรแล้นี่เลยไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมานอนตรงจักรแล้
แต่ปัญหานี้ก็กำลังจะหมดไปเพราะป้าแจ๋วนั้นซ้ายขันอาสามาช่วยคลายเศร้า
น่ารักพอๆกันเลย ครู
เขาบอกเขาคิดถึงลูกก็เลยบอกเดี๋ยวจะไปทำให้อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปทำให้อีกคนหนึ่ง
ป้าแจ๋วคะ ไปกอดเขาแทนลูกเขาเนี่ยเจ๊ถือว่ามีน้ำใจแต่ไอ้ที่อาสาว่าจะทำลูกให้เขาอีกคนนึงเนี่ย เจ๊ถือว่าเป็นการทำร้ายกันนะคะปะอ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 า